ชีวิตปกติ กราบเรียนท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงชีวิตปกติที่มีกิเลสแต่อบรมเจริญปัญญากับชีวิตที่ผิดปกติที่อยากจะไม่มีกิเลสโดยที่ไม่มีปัญญา
ค่ะ ค่ะคุณอนบทบทวนที่พูดทีละคำ
ชีวิตปกติที่มีกิเลสแต่อบรมเจริญปัญญา
ใช่ เดี๋ยวก่อนค่ะชีวิตปกติที่มีกิเลสจริงไหม ไม่ใช่ฟังเผินๆผ่านไปจะไม่ได้สาระอะไรเลยทั้งสิ้นแต่ต้องยอมรับค่ะเพราะไม่รู้และเวลานี้เห็นก็ไม่รู้ได้ยินก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็เป็นชีวิตที่มีกิเลสที่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแต่ละคำแต่ละประโยคต้องไตร่ตรองจนกระทั่งเข้าใจขึ้น แต่แม้แต่คำถามว่าเดี๋ยวนี้ใช่ไหมต้องตรง เดี๋ยวนี้มีกิเลสเพราะไม่รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะฉะนั้นชีวิตปกติหรือเปล่าคะเดี๋ยวนี้ ปกติมีกิเลสเปลี่ยนได้ไหมให้เป็นปกติไม่มีกิเลส ได้ไหมคะไม่ได้นี่คือเป็นผู้ที่ตรงไงคะ
ท่านอาจารย์ครับถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ไม่ปกติ
ถูกต้องก็มีกิเลสแล้วไปเปลี่ยนให้ไม่มีกิเลสเนี่ยเป็นไปได้ยังไงผิดทันที
มากเลยนะ
ไม่ได้ฟังพระธรรมด้วยการเข้าใจเลย เพราะฉะนั้นคำสอนเป็นที่พึ่งที่กล่าวว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งมีพระธรรมเป็นที่พึ่งคือมีคำสอนที่จะนำให้เกิดความเห็นถูกเข้าใจถูกจนถึงการสามารถรู้จริงๆซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเลยในสิ่งที่กำลังปรากฏ
อาจารย์ครับอบรมปัญญาด้วยชีวิตปกติที่ยังมีกิเลส
กำลังฟังอะไรคะ กำลังฟังเรื่องที่มีจริงๆเราจะใช้คำว่าฟังธรรมะก็ได้เป็นปกติไหมก็เป็นปกติ
แม้จะดูว่าสนใจศาสนา แล้วก็รู้สึกว่าเดือดร้อนในกิเลส
เดือดร้อนในกิเลสมีจริงๆไหมคะ
มีครับ
ถูกหรือผิด
ก็ซ้อนเข้าไปอีก
ถึงมีจริงก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นเห็นชัดเลยค่ะระหว่างรู้กับไม่รู้
ก็ไม่ใช่
ถูกต้องไหมคะมีกิเลสแล้วเดือดร้อนจะรีบไปทำให้หมดกิเลสผิดเลยเพราะเหตุว่ารีบได้ยังไงกิเลสตั้งแสนโกฏิกัปที่สะสมมาด้วยความไม่รู้แล้วจะไปทำอะไรใครทำก็ผิดแล้วไม่มีเราเลยค่ะ ไม่เข้าใจคำว่าภาวนาคืออบรมให้สิ่งที่ยังไม่มีมีขึ้นให้สิ่งที่มีแล้วเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นภาวนาไม่ใช่ภาวนาไม่รู้ค่ะไม่ใช่ภาวนาให้ไม่รู้เลยไม่ให้ภาวนาให้ไม่รู้ยิ่งขึ้นแต่ภาวนาให้มีความเห็นถูกทีละเล็กทีละน้อยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการฟังเลยจะมีความเห็นถูกได้ไหมไม่มีทางเป็นไปได้เลย
ที่เราต้องมาฟังธรรมกันเนี่ยเพราะว่ามีกิเลสมากแต่ไม่ได้หมายความว่าให้มาฟังธรรมแล้วก็มีตัวตนที่จะไปล้มล้างกิเลสให้ได้ตามที่เราต้องการ
ค่ะ ก็ผิดอีกเพราะไม่เข้าใจว่าธรรมะคือไม่ใช่เราเป็นอนัตตาทุกอย่างอกุศลก็มีปัจจัยเกิดขึ้นกุศลก็มีปัจจัยเกิดขึ้นจนกว่าจะมีความเข้าใจที่มั่นคงค่อยๆเริ่มเข้าใจ กว่าจะละคลายความเป็นเราจนกว่าจะหมดความเป็นเราตามความเป็นจริงไม่ใช่ตามที่ต้องการหรือคิดหวังหรือเข้าใจผิดคิดว่าไม่มีเราอีกต่อไปแล้วโดยไม่รู้อะไรในขณะนี้
มีชีวิตปกติ ตามฐานะของแต่ละคนที่จะมี ตอนนี้เป็นปุถุชนที่มีกิเลสมากก็เป็นปกติที่มีกิเลสอย่างนั้น
ตามการสะสมด้วยกิเลสก็ต่างๆกันไปหลากหลายแต่ละหนึ่งนั่นคือปกติของธรรมะที่สะสมมาที่จะต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
ทุกอย่างเป็นปกติ
เป็นปกติแต่เข้าใจยากที่สุดเพราะว่า
เพราะ อยากเดี๋ยวนี้มีธรรมะฟังแล้วเข้าใจ อยากทำอะไร
อยากจะให้ธรรมะดีๆนะเกิดเลยสิ่งที่ไม่ดีพวกกิเลสน้อยลงไป
เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้แต่ตอนโลภะเกิดมีโมหะด้วยฮะ
ค่ะแล้วพระธรรมมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ให้รู้ความจริงว่าบังคับไม่ให้อยากไม่ได้แต่ว่ารู้ตามความเป็นจริงว่าอยากไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นเห็นโทษแล้วค่ะเพราะอยากจึงผิดไม่เป็นปกติเลย เมื่อไหร่ที่ค่อยๆเข้าใจว่าไม่ใช่เราแต่เป็นธรรมะนั้นถูกต้องที่สุด